โอ้ย สวัสดีค่ะ ก็ลองเข้ามาในไลฟ์สดดูนะคะ เพราะส่วนมากลาวโคราชบ่ได้เข้ามาสวัสดี ขอแนะนำตัวช่องลาวโคราช in Norway หรือลาวโคราชสะใภ้ in Norway เนาะค่ะ ก็ห่างหายจากการทำลงวิดีโอ หรือว่าลงช่องยูทูบ <coughs> ข้อยก็บ่เคยทำไลฟ์สดจักเทื่อ แล้วก็เดี๋ยวนี้บ่ได้ลงคลิปในช่องยูทูบเท่าใด บ่ได้ลงเลยว่าซั่นเถาะ เป็นเดือนสองเดือน ส่วนมากข้อยก็จะลงช็อตวิดีโอสั้นทางช่อง พอได้เฮ็ดงาน ออกเรียนแล้วก็เฮ็ดงานเนาะจ้ะ แล้วก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดแบบซี้ข้อยก็บ่ถนัด แล้วข้อยก็บ่มีแนวเว้าเรื่องจูงใจเท่าใด มื้อนี้ก็หยุดงานมื้อหนึ่ง <coughs> ก็เลยลองทำไลฟ์สดเบิ่ง ไลฟ์สดเบิ่ง จักเขาตั้งแบบดงแบบใด ข้อยก็ตั้งบ่เป็น จักอันจะแบบอ่านข้อคงออกความจักอยู่หม้องใด ข้อยก็ซุ่มเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ บ่ได้ไปเรียนรู้จากไสมาเนาะ ผู้ใดเข้ามา มาทักทายให้กำลังใจลาวโคราชได้เด้อจ้ะ เพราะว่าห่างหายจากการลงคลิปทางช่องยูทูบ แต่ว่าก็มีนิดๆหน่อยๆตามไอ้คลิปสั้น แล้วแต่ว่าไอ้ไลฟ์สดน่ะข้อยบ่ถนัด ข้อยยังอยากอายคำเว้าของเจ้าของอยู่ ปั่นผ้าไว้ เดี๋ยวอีลงไปซื้อหมูอีมาเฮ็ดแหนม เพราะว่าข้อยบ่มีเวลาตัดต่อในช่อง ลงช่องเท่าใด ข้อยออกเรียนมา ออกจากโรงเรียนมาก็ทำแต่งาน บางทีถ่ายลงถ่ายรูปอัดวิดีโอไว้ก็บ่ได้ ขี้คร้านมานั่งตัดต่อ แล้วก็มานั่งต่อเรื่องต่อราว ข้อยเลยเหนื่อยไปเลย เลยบ่มีความขยันลงช่องเท่าใด แต่ก็มีแอบแบบลงคลิปสั้นคลิปหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็ยังบ่ได้ทิ้งไปเลยประมาณนี้ พ่อใหญ่เลาซื้อมาให้เมื่อวานข้อยป่วย ข้อยป่วยวานนี้เฮ็ดงาน ที่จริงเป็นตั้งแต่วันจันทร์ละ พอดีวันหยุดเจ้าของมื้อนี้ก็เลยทนเฮ็ด ทนเฮ็ดงานวันจันทร์ เมื่อวานอีกมื้อหนึ่ง แต่ว่าเมื่อวานนี้เฮ็ดบ่ถึงเวลาเลิก แต่ว่าข้อยเฮ็ดงานของเจ้าของแล้ว แล้วก็เลยขอหัวหน้ากลับบ้านเลย มื้อนี้ก็เลยมาทักมาทาย และทดลองถ่ายไลฟ์สดคือเขาแหน่ เพราะว่าตอนนี้ข้อยก็ ส่วนมากข้อยอยู่ในเฟซบุ๊กล่ะค่ะ เพราะว่าข้อยเป็นคนเล่นติดเฟซตั้งแต่ไหนแต่ใดแล้ว แต่ว่าทางยูทูบข้อยก็ทำมา ข้อยก็เบิ่งนงเบิ่งหนัง เปิดช่องยูทูบมา แต่ก่อนนี่ข้อยเบิ่งหนัง เบิ่งหนังแล้วก็มาทำจริงทำจังตอนที่ว่าข้อยมีปัญหา อยู่คนเดียว แล้วเห็นเขามีสร้างรายได้ทางช่อง ข้อยก็อยากมีนำเขา ตอนนั้นอยู่คนเดียวสวีเดน มีปัญหาชีวิต แต่อยู่สวีเดนข้อยก็ยังบ่ได้อัดคลิปลงช่องยูทูบเป็นทางการ เขามาเบิ่งเขาเลาะๆ แหละๆ ข้อยมาลงช่องยูทูบเป็นทางการก็ตอนข้อยมาอยู่นอร์เวย์นี่ล่ะจ้ะ แล้วก็พอเฮ็ดงาน ออกโรงเรียนข้อยเฮ็ดงานแล้วข้อยก็เลยขี้คร้านมานั่งตัดตงตัดต่อที่ถ่ายมาแล้ว ก็เลยห่างๆ ไปเลยน่ะค่ะ ก็เข้ามาทักมาทาย ข้อยทดลองไลฟ์สดเบิ่งว่าจะมีคน มีเป็นแบบใดจั่งซี้นะ แต่ก็บ่เห็นมีคนเข้ามาเบิ่ง ข้อยก็จะออกไปละ เพราะว่าข้อยจะไปซื้อหมูมาทำแหนม ทำแหนมหมักใส่ตู้ยงตู้เย็นไว้ เวลาข้อยเหนื่อยๆ งานมา ข้อยก็จะได้มีแนวห่อข้าว ข้อยขอลงคลิปก่อนเด้อจ้ะ แค่เข้ามาทดลองเฮ็ดซื่อๆ ก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ บ๊ายบาย ลงแบบใดทีนี้